Ford เปิดตัวราคาใหม่ครับในรุ่น Ranger และ Everest กับที่เรากำลังรอดูเลยนะ รุ่น V6 250 แรงม้าเนี่ยทุกคนอยากรู้ราคาเท่าไหร่อ่ะมาดูกันครับ
มาแล้วนี่ Ford Ranger กับ Everest
ถูกครับ
รุ่นเครื่องยนต์ V6
ครับ
250 แรงม้า เปิดราคาในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
เปิดอย่างเป็นทางการครับต้องบอกแยกก่อน
ครับ
เขามี2รุ่นคือตัวกระบะก็คือใช้ในนามของ
ครับ
Ranger Wildtrak แสดงว่าซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ของ
ครับ
Wildtrak นะต้องบอกงี้ว่า
เป็น
คือ Ford เนี่ยจะมีแบ่งซีรีส์ว่าเป็นรุ่นปกติ
ใช่
ไม่มีชื่อต่อท้าย
ครับ
กับรุ่นที่ชุดแต่ง Wildtrak เป็นรุ่นที่มีชุดแต่งแต่เมื่อก่อน
Wildtrak ชุด
Wildtrak เป็นรุ่นท็อปสุดแต่ปัจจุบันมี Stormtrak
อ่า
Stormtrak เป็นรุ่นท็อปสุด
อ๋อ
กว่า Wildtrak แต่วันนี้ เปิดตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่ V6 3000 เทอร์โบเดี่ยวที่มี 250 แรงม้ากับแรงบิด 600 นิวตันเนี่ย
ครับ ครับ
ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ10 speed เหมือนเดิมเนี่ย
ฮะ
ในซีรีส์ Ranger เอามาวางไว้ในรุ่นของ Wildtrak
แสดงว่าเราต้องเรียกรุ่นนี้ว่า Wildtrak V6
ถูกครับถูกครับแต่เพียงแต่ว่าในรุ่นนี้ต้องบอกกันว่า
ครับผม
จะเป็นรุ่นที่เราไปใช้คำพูดติดปากเหมือนเดิมนะว่านี่คือรุ่นท็อปสุดมันยังไม่เชิงอ่ะคือมันท็อปสุดในเรื่องของราคาแต่ถ้าซีรีส์เนี่ยมันยังมี Stormtrak อนาคตอาจจะมี Stormtrak หรือเปล่าเราไม่รู้
มี Stormtrak อีกอันหนึ่ง เฮ้ย Stormtrak V6 มีอีกเหรอ
ไงแต่
อ๋อ
ณวันนี้ครับเฉพาะ
ครับ
Wildtrak เนี่ยราคาค่าตัวเปิดแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ Wildtrak V6
ตอนนี้ Wildtrak V6 1,519,000
โอ้โหแซงหน้า Stormtrak ขึ้นไป
คือ ตอนนี้ถือว่าเป็นกระบะถ้าผมเรียกนะผมเรียกในต้องบอกก่อนว่าถ้าผมเรียกเนี่ยผมจะแยก ตัว Raptor ออกไปเป็น Super Pickup อย่างที่ผมเคยเรียกเสมอซีรีส์คืออย่าไปเอา
อ๋อ
Raptor มารวมในกระบะปกติทั่วๆไป
อ๋อเลยไม่ควรรวม
ไม่ควรมันถ้าไปรวมงั้นราคามันก็จะบอกว่าอ๋อแล้วก็ Raptor ขาย2 ล้านแล้วก็แพงละแต่ถ้าเราแยก
Raptor ก็แพงกว่า
Raptor ออกไปเฉพาะซึ่งเดี๋ยว Toyota เองจะมีรุ่นฐานล้อกว้างหรือที่เราเรียกว่า Super Pickup ที่ผมเรียกเนี่ย
เฮ้ยวันก่อนเราไปพัทยาเราเห็นแล้วใส่เทรลเลอร์วิ่งมาแล้ว
ก็ผลิตเทาไงผลิตเทาแต่ส่งขายเมืองนอกก่อนส่งขายออสเตรเลีย
ดีนะเราถ่ายรูปไม่ทัน อ๋อนั่นส่งขายเมืองนอกเหรออ๋อ
ที่ออสเตรเลียผลิตจากเราครับ
แต่ทรงนั้นแหละเดี๋ยวก็มาบ้านเรา
ก็ไม่ใช่ตรงนั้นแหละตัวนั้นเลยเนี่ย
ตัวเดียวกัน
<laughs> ก็คือจะบอกเดี๋ยวบ้านเราจะเปิดนะในของฝั่งโตโยต้าที่เป็นเขาเรียกเมืองนอกเรียก
นะ ครับ
Hilux GR Hilux
งั้นตัวนี้เท่ากับว่าเป็น Wildtrak ตัวแพงสุด
ใช่
ในบรรดาของกระบะของ Ford
ใช่ครับใช่แล้วจริงๆจะบอกเลยว่าในวงการกระบะเมืองไทยเลยตอนนี้กระบะเมืองไทยขึ้น1.5
ครับ
ล้านแล้ว
นี่
ต้องบอกอย่างนั้นแต่ด้วยต้องบอกว่าตอนนี้ขึ้น1.5
นะ
ล้านนอกจากราคาที่แพงสุดในกลุ่มกระบะแล้ว
ครับ
เป็นรถกระบะจากโรงงานที่แรงที่สุด
นี
เพราะว่าตอนนี้
่
ถ้านับเนี่ยโตโยต้าก็ดันมา200แต่225เครื่องตัวแรงอ่ะยังไปอยู่ในตัว Fortuner ในตัวกระบะยังไม่มีไปอยู่
ครับ
Fortuner ก็เป็น225 ซึ่งนั้นก่อนหน้านี้คือครองแชมป์
ครับ
ตอนนี้ เครื่อง V6 3,000 ใหม่เนี่ยครองแชมป์กว่าเป็น
ตัวนี้
250 แรงม้าและแรงบิด 600 นิวตัน
นี่
เอามาชนเกียร์เดิมคือเกียร์ตัว 10 speed เหมือนเดิมระบบขับเคลื่อนเดิมอ๋อ
ใช่
จุดเด่นคือในรุ่นนี้จะมีอีกอย่างนึงคือระบบขับเคลื่อนฮะ
ครับ
ระบบขับเคลื่อนคุณจะได้ 4A หรือขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ
แบบปรับอัตราส่วนหน้าหลังอัตโนมัติ
ใช่ครับ หลักๆต้องบอก 4A เนี่ยจะทำงานขับเคลื่อนส่งกำลังไปล้อหลังเป็นหลักแต่เมื่อเขาจับได้ว่ามีการลื่นไถลหรือมีมุมเลี้ยวที่ต้องการมุมไต่ต้องการกำลังมากขึ้นเขาจะถ่ายกำลังมาหน้า
ฮะ ครับ อืม
โดยการถ่ายกำลังก็คือไล่เรื่อยตั้งแต่ 100%หลังเนี่ย
อ่า
ลดลงเหลือ 90 มาหน้า 10 แล้วก็อาจจะลด
อ่า
80 มา
20
20 หน้า
อืม
จนสูงสุดก็คือ 50 50 แต่เป็นเขาเรียก
50
automatic
อ่า
นี่คือการทำงานของ 4A ของ
ครับ
Ford ในตัว Ranger Wildtrak
ครับผม
และที่สำคัญครับ การเปิด Ranger Wildtrak ตัวนี้
ฮะ
มาพร้อมอีกหนึ่
เปิดอีกหนึ่งตัวด้วย
งรุ่น
ครับ
ก็คือเครื่องตัวเดียวกันเนี่ยครับ แต่อยู่ใน Everest
นี
ซึ่ง
่
ขิงเดี๋ยวรอชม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 
ขิงทำไมขิงอะไรขิงอะไร อ๋อเราจะทำคลิปไว้
Everest
เดี๋ยวให้ดู
รอกัน
อ้าว
ยัง on ไม่ได้
อ๋อคลิปยังอะไรเขาเรียกอะไรนะ
Embargo
embargo
พูดได้แค่นี้ พูดได้แค่นี้
โอเค
รอชมนะ
ได้ นะแต่เขาเปิดราคามาแล้ว
แต่วันนี้ราคาเปิดผมก็เลยเอานั่งเล่ากันก่อนว่าราคาที่เปิดใหม่
ของ
คุณจะได้ Ford Everest ในรุ่นชื่อรุ่น Platinum
ครับ
หรือเขาเรียก Ford Everest Platinum ใหม่เนี่ย
ครับ
มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 3,000 Turbo
3,400 ครับ
250 ม้า
ครับ
600 นิวตันเมตร
ราคา โอเค
2,279,000 บาท ซึ่ง เป็น PPV ที่แพงที่สุดอีกแล้วครับ
จริงจริงๆรถทรงนี้มันมีทะลุ2 ล้านมั้งยัง
ไม่ทะลุครับ
บ้านเราไม่มีนะ
มันมินเมย์อยู่เกือบ2 ล้านมัน1.9 ล้านแพงสุดรู้สึก ถ้าผมจำตัวเลขไป
Fortuner ฮะ
Fortuner ตัวที่ผมบอกแล้วว่าเป็น GR ตัว Fortuner GR เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แพงสุดคือ1.9 ล้านกว่า
เขาพยายามยันไว้ไม่ให้มันข้ามเลข 2
ใช่เนี่ยครับที่กำลังบอกคือมันมินเมย์กำลังจะข้ามไม่ข้ามแหละและท้ายสุดก็เดาแล้วล่ะถ้า Ford เปิดเองเพราะ Ford เองก็อยู่ประมาณ1.8 ล้านกว่า
ฮะ อ่า
คือ ถ้าเปิดรุ่นใหม่อะยังไง
เพิ่มเครื่องเข้าไปยังไงก็ทะลุ
ยังไงก็รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมี 4A มีขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติเพิ่มมาอีกหนึ่ง
Ford ก็เลยบอกว่างั้นเราขอเป็นคนทะลุ2 ล้านคนแรกแล้วกัน2.2 ล้านเลย
คือ จะบอก2 ล้าน 2ไม่ใช่2 ล้าน 3ทอนหน่อยเดียวอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าพี่
มันอีก 79,000ด้วยนะฮะ
คือราคาก็จะมาดุมาก
โอ้โห
ซึ่ง Ford ประกาศแล้วว่านอกจากเปิดราคาเนี้ย
ฮะ
ต้องบอกว่าสำหรับ Everest นะฮะ Everest ตัว
ครับ
Platinum เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าณตอนนี้เขาไปขอโควต้าจากโรงงาน คือผลิตในบ้านเราเนี่ยแต่โรงงานเนี่ยเขามียอดส่งออกเยอะเขาก็ไปขอโควต้ามาจำกัด
อืม ครับ อ๋อ
หมายความว่าท่านที่สนใจรุ่นนี้แล้วกำลังทรัพย์พร้อมที่จะจ่าย2ล้าน3ทอนหน่อยเนี่ย
ต้องรีบ ต้องรีบเลย
ต้องรีบจองครับมี350คันเท่านั้น
โอ้โห
ณตอนนี้บอกยังไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มไหม
ฮะ
หรือไม่เพิ่มหรือเพิ่มไงไม่รู้แต่ณวันนี้คนที่จะได้ซีรีส์นี้รุ่นแรกนี้ก็คือ350คันเท่านั้น
ฮะ แล้วเขาจะเปิดจองวันไหนครับ
เปิดจองที่เว็บ Ford นะครับวันที่26มีนาตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง
ฮะ โอ้โห
กดให้ไว
ผมเชื่อเลยนะฮะ
กดให้ไว
ไม่เกินบ่ายโมงจบแน่350คัน
<laughs>
มากันแค่นี้แป๊บเดียวเกลี้ยง
ก็ยังเป็นคำถามก็อยากรู้ว่าอ่ะต้องบอกอยากรู้ว่าครับหนึ่ง คนจะรับได้อ่ะพูดตรงๆคนจะรับได้กับราคา2ล้าน3ของ
ครับ
PPV ไหม
ครับ
อ่ะนี่คือข้อแรก
อ่า
คนจะรับได้ไหมคำถามนี้แล้วข้อที่2ราคาที่เปิดมาเนี่ย
ฮะ
มันคุ้มค่า กับตัวสิ่งของที่ได้หรือเปล่า
โอ้ยบางคนเขาอยากเขาขับเอเวอเรสต์อยู่เขาอยากได้เครื่อง250 แรงม้าเขาเดินทางบ่อยๆ
ครับ ครับ
ผมว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าแต่ถ้าอยากได้มันก็ต้องซื้อถ้ามีขายก็ต้องซื้อ
ครับ ครับ นั่นนะนี่คำถามนี่คือคำถาม
ใช่ไหม 250แรงม้าเนี่ยผมว่าคือคนที่ชื่นชอบขับรถรุ่นนั้นโดยเฉพาะเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะหรืออย่างคนที่ขับ Ford Ranger อะ
ครับ
ตัว Wildtrak อะ
ครับ
จะไป Raptor เลยก็เบนซิน 3,000 กินน้ำมันเกินไป
อือ
เอาดีเซล 3,000 ดีกว่า อย่างน้อยก็ประหยัดลงมาหน่อยนึง
นะ
<laughs> แต่ได้กำลังแรงไง 250 แรงม้า
ถูกครับต้องบอกว่าโดยเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย V6 3,000 250 แรงม้าแรงบิด600
ฮะ
นิวตันเนี่ย
ครับ
คือที่สำคัญคือมาชุดเกียร์อัตโนมัติที่เป็น e-shifter เหมือนเดิมด้วยนะ
โอ
คือได้เกียร์ 10 speed ที่เป็น
้
e เกียร์ดุกดิกอะที่ผมชอบเรียก
เกียร์เดียวกันกันเลย Raptor
Raptor เกียร์ดุกดิกที่เราเปิดประตูแล้วเกียร์มันวิ่งกลับจาก D กลับไป P
ดึกดิดึกดิ
เกียร์ดุกดิกนะก็ระบบความปลอดภัยเรียกว่ามาเต็ม
นะฮะฮะ ครับ
ซึ่งใน Ranger Wildtrak V6 ใหม่เนี่ย
ครับ
1,519,000เนี่ยมาพร้อมสีให้เลือก4สี
ครับ
สีเหลืองโอ้มีสีเหลืองด้วย
ฮะ
ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยว
นี่น่าจะเป็นสีเหลืองสีแรกเลยมั้งเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวนะข่าวที่ส่งมาเนี่ย
สีเหลือง Lux Yellow สีขาว Arctic
Arctic White
White สีเทา Meteor Grey
Grey
และสีดำ Absolute
ดำสีปกติสีเทาก็น่าจะเป็นเทาเทาลัมโบอ่ะถ้าเรียกที่เราเขาชอบเรียก
อ่า
ขาวก็น่าจะปกติแต่เหลืองนี่น่าจะเป็น
อ่า เหลืองไหนดีกว่า
เทรนด์ใหม่
เหลืองโทนไหนเนี่ย
ก็ต้องเหลืองอะก็ต้องเหลืองชัดเจนอะคือเหลืองเพราะว่าจริงๆ
Lux Yellow
Ford จะเป็นคนที่นำกระแสนะ
ยัง
นำกระแสในเรื่องอะไรเขาเปิดสีส้มอะ
สีส้ม
ส้มเขาว่าที่มากับ Wildtrak แหละถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างเลย
สวยนะสีสวย สีสวย
แล้วตอน Raptor ก็เปิดสีแดง
ใช่
แดงแดงที่ออกส้มอะ
อ่า
ก็เด่นอีกอะก็คือต้องบอกว่าเขาถือว่าทำได้เด่นอยู่แล้วแล้วนี่
ใช่
ในซีรีส์นี้มาใหม่สีเหลือง
ฮะ
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
สุดยอดสุดยอด
อ่ะแล้วมาถึงใน Everest Platinum ดูจากสเปคบ้างครับ
เป็นไงฮะ
เครื่องตัวเดียวเกียร์ตัวเดียวกันโอเคมี 4A มาให้
ฮะ
นะแต่ไฮไลท์อ่ะไฮไลท์ผมว่า
คืออะไรครับ
ล้อ ต้องบอกว่าครั้งแรกอีกแล้วครับ นอกจากราคามาแล้วแรงม้าเยอะสุดแล้ว ครั้งแรกครับ PPV ใส่ 121 นิ้ว
โอ้ให้121มาจากโรงงาน
เนี่ยตามสเปคบอกเลยพร้อมกับยาง 27545 R21 คือปกติถ้านับเนี่ย
โอ้โห
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ Ford ก็เป็นเจ้าแรกที่ใส่ PPV 120 แล้วตอนนี้เพื่อความสุดอีก PPV 121
นี่ถ้าลายสวยไม่ต้องเปลี่ยนล้อเลยนะ21ได้แล้วนะยางก็ใหญ่แล้ว
121นะ แล้วมีเครื่องเสียง โอ้โห นี่ ผมว่านี่ดูจากข่าวเนี่ย ทุกคนอยากได้แน่นอน
นะฮะ
Bang and Olufsen
นี่ใส่ Bang & Olufsen มาเลยนะครับ
B&O ที่ทุกคนเห็นใน
ครับ
Raptor ครับ
ครับ
ทุกคนบอกว่า Raptor มีทำไมฉันซื้อ Everest แพงกว่า Raptor ทำไมฉันไม่มี
ระดับ2 ล้านต้องมาแล้ว
นะ นี่มาแล้วครับ
<laughs>
ลำโพง 12 ตัวพร้อมซับวูเฟอร์ครับ
โอ้โห จัดเต็ม
นี่เขาเรียกว่าต้องบอกว่าที่จ่ายไป 2 ล้านกว่าเนี่ย
ครับ
คุณได้หลายอย่างเพิ่มขึ้นมานะ
ครับ
สีมีเลือก 5 สี
ครับ
มีสีบรอนซ์
ครับ
สีเบรนอลูมิเนียม สีบรอนซ์เนี่ย สีเทา เทาแล้วก็มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
ครับผม
นะต้องบอกเอาสีขาวอีกสีนึงครับ 5 สีทั้งหมด
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งใหญ่ของปีนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าจะเห็นตัวจริงเนี่ย
ครับ
ให้รอคือในงานมอเตอร์โชว์
ได้
ที่จะถึงในไม่กี่วัน
แต่26 ต้องไปจองก่อน
คือ
มอเตอร์โชว์เริ่ม27คุณต้องไปจองก่อนแล้วก็ไปดูตัวจริง
<laughs> จะทำยังไงดีต้องบอกทำยังไงดีจะเอาเป็นว่าดูข่าวเราแล้วกันครับ
ฮะ
ดูข่าวเราครับเดี๋ยวเรามี
แล้วเตรียมตัวจองเลย
นะดูข่าวเราเดี๋ยวนำเสนอให้ครับ
โอเค
ดูข่าว
ส่วน Wildtrak มีเยอะไม่ต้องกลัวแต่เอเวอเรสต์มีน้อย
อ่าฮะ ครับ
นะฮะอ่ะติดตามกันครับ
ครับ